นะ
กราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับ ผมสันหลังยาวเช่น
Looks like I missed the party.
เคยนะฮะ ก็มาต่อกันกับ Serious Sam นะ part ที่สอง
ใช่
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
เหมือนขี้ช้างเลย
เมืองขี้ชา
เห็นช้างขี้ต้องขี้ตามช้างผมขี้แป๊บ
ดูดูศพนี่จะก่อนนะ
นั่งขี้แป๊บนึง
เละ เละมาก
มืดมากอ่ะเนี่ย
ถ้ายิงถังน้ำมันมันจะระเบิดป่ะวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรอะ mini secret file อะไรอะ shell ครับเป็นกระสุนลูกซองปะ
ไม่รู้เหมือนกัน ในนี้มันชื่อด่านมันจะเป็น
เลี้ยว
Spider Nest ใช่ไหมรังแมงมุม
Sam, I raised Stein.
ใช่
He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos.
แมงมืด มาก
He's refusing to upload the photos remotely.
ถาม ว่า ผมกลัวไหม
Says we'll get the photos when we get him.
ตอบได้ เลยว่า
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
กลัวครับ
Roger that.
กลัวครับ พี่บ๊อบครับ
ครับผมครับ
เชิญครับ
หืม
เชิญครับอย่ามัวนั่งกินข้าวอยู่
อือหือไม่กินข้าวกินเงาะ
อ๋อแล้วศพตัวอะไรวะเนี่ย
อือหือ
ในฐานะที่พี่บ๊อบเล่นเกมสยองขวัญได้ เชิญนำเลยครับ
นำไปแล้ว โอ้ armor เพียบเลยสว่างแล้วเนี่ย
เก็บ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  อ้าว
สว่างซะแล้ว
สว่างจะและอะไรวะ
อ่าไปทางนู้นไปทางนู้นอ่า เอาเอาทาง
เฮ้ยเขาห้ามพกอาวุธเข้าไป
<laughs> จะ
เนี่ยเครื่องตรวจจับโลหะ
ห้ามอ่ะ ทุบแม่ง <laughs> ทุบแม่ง
ไปดีกว่า
ทุบวืดด้วยนะ
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปทางขวาเลยฮะทางขวานี่
โอ้มาแล้วฮะแมงมุม
แมงมุมเหรอ
พี่หนอนเล่นไม่ได้แน่นอน พี่หนอนเขากลัวแมงมุม
รู้สึก normal จะยิงตายยากนะ ยิงสองทีเพราะผมเล่น
อ๋อ
easy มันเล่นยิงทีเดียว
Da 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 da.
อาจจะ
อะไรวะ
แซมแม่งบ่นอะไร
ไม่รู้ แต่แม่งกวนตีนนะเอาจริงๆในในเกมนะ
มันปีนได้ด้วยนะระวัง
โอ้ยเหี้ยถ้ากระโดดขึ้นมาจากข้างบนนี่ชิบหายเลย
อ่า ประตูไหนดี
เราเคลียร์ให้หมดก่อน
ไปได้ประตูนี้
เรามาดูสภาพแมงมุมก่อนฮะ ทำไมแมงมุมหน้าหัวมันเท่จังวะ
ไปไปทางนี้ฮะ นี่ทางนี้เลย
โอเค โอเค โอ้โหรังมันอยู่ตรงนี้เลย
เลือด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 
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ลุ่ม
เบื่อตายฮะ
เรียบร้อย ตอนเล่นคนเดียวน่ากลัวกว่านี้อีก
นี่มันเล่นสองคนเนี่ยเลยไม่น่ากลัว
อ่า มีอีกไหม
โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันมันไต่มันไต่ไต่มันไต่ไต่ไต่
น่าใช่มันไต่ได้มันไต่ได้
เกมนี้ต้องอย่าให้พี่หนอนเล่น พี่หนอนนี่วิ่งกระจายแน่นอน
ทำไมเก็บไม่ได้แล้ววะเลือด
เลือดเต็มหรือเปล่า
มันเก็บอันใหญ่ไม่ได้อะงงเนี่ย
มันเต็มมันเต็ม
อ๋อมันเยอะมันเกิน
มันแต่ละด่านมันจะมีลิมิตว่าเต็มที่เท่าไหร่
โอ้ยข้างบนข้างบนข้างบน ข้างล่างก็มีครับ
ลงมาดิ้นแล้ว
ยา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 เก็บไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มีเกาะตรงนี้มีเกาะ
เกาะเพชรเจ็ดสีนะฮะ
มันมีเจ็ดแสง ใครเกิดทันบ้างวะ
แต่ ไอแซมนี่มันกดวิ่งได้ตลอดนะมันไม่ไม่
ไม่ไม่มีเหนื่อยถึกถึก
เออมันถึก
โอ้โอ้โอ้
เอ้ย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 โอ้โห
Ah, shut up!
shut up
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อ้าวอ้าวโอ้โหโอ้โห มากันทำไมเยอะแยะ
ที่แม่งตกใจไอ้ตัวระเบิดอ่ะ
เออตกใจตัวระเบิดเนี่ยแหละไม่ได้ตกใจอะไรหรอก
มาทางถูกหรือเปล่าวะเนี่ย
ถูกแล้วครับถูกแล้วขึ้นไปเลย
ไอ้เกาะเกาะ อ้าวเต็มแล้วว่ะเต็มร้อยโอ้ยเสียงเสียงข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างบนข้างบนข้างบน ตาย หมดยัง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยิงมันโอ้โหมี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 คลอดคุณคลอดคุณคลอด
เอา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  เอ้ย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 โอ้โหเกือบไป
เกมนี้เรียกได้ว่านะฮะศัตรูมารอบทิศเลยทีเดียว
รอบทิศ เฮ้ยไหนวะ เสียงมาจากไหน
ดูบนหัวก็ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงบนหัวเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห มาจากทางนู้นมาจากทางนู้น
ดีนะเห็น ไปครับ วิ่งไป
แต่เอ๋
มีใครไหม
แต่เอ๋
เหมือน แล้วถ้าเราโคออฟกันสิบหกคนแล้วมันจะหน้าแซมเหมือนกันหมดเลยเปล่าวะเนี่ย
ไม่มันจริงๆมันมีเปลี่ยนตัวละครได้แต่ไม่รู้เปลี่ยนตรงไหนไง
อ๋อ
ไม่ได้แล้ว co-op สิบหกคนแม่งน่าจะมัน
น่าจะมัน
เล่นกันแบบเล่นแบบซีเรียสเลยอะ
ซีเรียสเลย
ซีเรียสนี่ไม่ใช่อะไรนะ
โหมดซีเรียสใช่ไหม
ไม่หา หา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 กันเองไม่เจอมันเยอะไป เรียกไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยไหนวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
นี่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  โอ้ยพ่นพิษด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวใหญ่ด้วย ตายตายซะ เอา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  จากไหนวะ
นี่ไงบนหัว บนหัว
โอ้โห
ตายแล้ว
บนหัวเลย
ตรงนี้เราต้องเข้าทางนี้ เพราะทางนู้นมันตัน
มันต้องเข้าทางนี้แล้วทะลุไปทางนู้นอ่ะ
นี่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 มันมาแล้วนี่
อ่า โอ้โห
เอ้ย แมงมุม
ยะแหยง
เดี๋ยวพี่บ๊อบอย่าแหยงเลยพี่หนอนเรียกว่าอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเสียงใครตะโกนอ่ะ
เสียงใครโอ้อาโอ้อาเมื่อกี้
โอ้อ่ะกำลังเสียวกำลังเสียว
เสี่ยว
อ๋อ แตกแล้วแตกแล้ว
ชิบหายแล้ว อ่าออกมาทางนี้ฮะ
ไหนอ่ะ อ่าพี่วอบอยู่ไหนอ๋อนี่
นี่นี่
ใช่ทางนี้อันนี้มันวิ่งกลับทางเดิม
อ้าว จะ
นี่
ไหนวะ
นี่นี่ นี่นี่ประตูนี้
อ๋อเออประตูนี้
แล้วก็ทางนี้
โอ้มีเลือด
โอ้ลอยโดนลากฮะแล้วก็เจอหนึ่งหนึ่งไข่
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ดูบนหัวดิ
มีปะ
นี่ไงตัวยังใหญ่เลย
โอ้โห
มึงแอบเนียนมาก
ตายตายตาย
ตัว
โอ้ หน้าขยะแขยง
ทำไมมันอยู่สกปรกอย่างนี้
เห็นแล้วคลื่นไส้
ใจตะเกียนจะเป็นลม
อืม โอ้โหเอาอาเมอร์บาง
ไอ้
ลงอีกแล้วครับ
อันนี้พี่บ๊อบนำฮะเปิดไฟตัวไหนอะเอามันเปิดเอง
เปิดเองมันเปิดเอง
เออแซมฉลาดไว้ไม่ต้องกดไม่ต้องสั่งให้เปิดเปิดเองได้ ดีมากแซม
อ้าวทางไหนอ้าวทางนี้
ไอ้ที่มืดๆอย่างนี้ผมโคตรกลัวเลยอะ
แม่ง
ใครโทรศัพท์มา
อ่าเดี๋ยวผมนำให้
แล้วข้างหลังเนี่ยไม่มีอะไร
มีโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์ใครวะ
คัตซีน
นั่นน่ะลังเป็นร้อยเลย โทรศัพท์ใครมันดังกันตอนนี้
Hello
Professor, you've got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
ไปดินที่ฉันเอง
Shit.
ตาลสเตน ทำไม่ได้
Did you find his phone?
โอ้ยแล้ว ทำไมถึงหา
You mean the phone you just called?
โทรศัพท์เจอ
Uh, right.
ก็มึงเพิ่งโทรมา เนี่ยเออถูกนะ
He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there.
เขาเอา
You've got to upload those to us right now.
รูปของ อะไรวะ
Then you can head to the emergency extraction point.
แล้วก็ไปอัปโหลดที่ไหน ไม่รู้
Copy that.
โอเครับทราบมาแล้วฮะรับทราบ
มีไอตัวไม่ได้รับเชิญเดิน
บ๊อบพี่บ๊อบเอาโอ้แล้วอยู่กลางวงเลย
อ่า กลางวงนี่ก็คือต้อง ถ้ายิงทีหนึ่งนี่มันออกมาหมดเลยนะ
หนึ่งเดี๋ยวหันหันคนละด้านเอาติดติดมุมติดมุม
อ๋อ อ่านคนละด้าน อ่ะ
หันคนละด้านหนึ่ง
หนึ่ง สอง
เอาแล้วโอ้โหใจเย็นๆดิลูกพี่
โอ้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 โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหแม่งแม่งน่ากลัว
หมดยัง
ยัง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 เมื่อกี้มันมีตัวใหญ่ด้วยนี่ เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห
โอ้โหตกใจ
อืมอืม
พี่บ๊อบคิดดูดิถ้าเป็นเราจริงๆถึงเราจะมีปืนขนาดนี้แล้วก็ไม่กล้าสู้
แม่งขยักขยง โอ้ยเฮีย ตายซะมึง โอ้ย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 ตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
โอ้ตัวโอ้ไอตัวเหี้ยนี่มา
โอ้โอ้กระโดดกระโดด ตายซะตายซะ
เฮ้ย
ขบวนขบวนขบวน
เหี้ยมัน
มันบักมันบัก
อืม
หมดยังหมดยัง
บักมีมีบักบักปีนมันบักบักไต่ผนัง
อ่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันยังไม่หมด
โอ้บนหัวกูนี่แหละ แหม หาตั้งนานเล่นซ่อนแอบ ตายซะ เลือด
เฮ้ยเฮ้ยเสียงโอ้
โอ้โห
โห
โอ้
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 โห
ตกใจ <laughs> แล้วทำไมเก็บเลือดไม่ได้
เดี๋ยวทางนี้ไปไหนเนี่ย
ไปไปไป ทำไมเก็บยาไม่ได้วะ
เลือดเต็มอ่ะมันมันขึ้นว่า health full อ่ะ
เอาเหรอ
เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ
โอ้โห ตายไส้เวน
รอให้กูเดินไปใช่ไหมเนี่ย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว แม่งมาเรื่อยๆเลยหมดยังวะ มามายิงแม่งให้หมด อุ้ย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 
พี่ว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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้แหละ
หาไม่เจอ
ไอ้นี่มันเยอะไปอ่ะ
เออ
ไอ้โอ้ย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 โอ้โหอยู่บนหัวเลยอยู่บนหัวตายแล้วตายแล้ว
อุ๊ยอุ๊ย ไหนวะ
ข้างหลัง
มันต้อง
อืม
ไหนครับ
หมดหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ายังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดใช่ไหม
อ้าว อ้าวลังไหนแตกอีก
เออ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 
โอ้โหโอ้โห
ไหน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 
โอ้โห มันโผล่มาที่ตีนเลยเมื่อกี้
หมดยัง
เหมือนยังได้ยินเสียงอ่ะ
บนหลังคาปะวะ
มันไต่ ไต่อยู่บนหัวอยู่หรือเปล่า
ไม่มีไม่เห็นนะ
จะได้ยินเสียงอ่ะ
เออ
ดูดูดีๆดูดีๆ
นี่ไง
อือหือ ลงมากับสไปเดอร์แมน โอเคฮะหมดแล้ว
แล้วทำไมเก็บ
เสียงใครร้องวะ
เออใครร้อง ทำไมเก็บยาไม่ได้วะ
ดูดูแมงมุมดิ้นแมงมุมดิ้น ชักดิ้นชักงอ
มองไม่เห็น
มันมันมันกลมันกลมันหลับ ไม่มีระเบิดมั้งเหรอแบบปลาแล้วไปหมดเลย
อุ๊ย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 อีกเวนนี่อีกเวนนี่
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปืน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 
ปืนปืนปืน ช็อตกันครับ
แหลมเลย
อืม
อืมโอละนัดพอ
มีอยู่สิบ
เดี๋ยวผมขอใช้ขอใช้ปืนพกก่อน มันมีแค่สิบนัดเอง
ทำไมเก็บ
มาแล้วฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไหนไหนไหน
วิ่งมาแล้ว
เอาแม่งบั๊กแม่งบั๊ก
วิ่งมาแล้วไม่มันมันไม่ได้บักมาโดนยิงแล้วมันจะชะงัก
เอาเหรอทำไมพี่เห็นมันจมดินมา
อ่าอันนั้นอันนั้นบัก
ไหนมียาอีกไหม
อือหือแอบเนียนเลยนะ โลกไอยาแดงๆ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ตรงหน้ากูเลย เออทำไมมันเก็บไม่ได้วะงงวะ เก็บได้แต่ขวดเล็ก
ไม่รู้ดิ ขวดเล็กแบบ
บั๊กเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้กันผมว่าเก็บไม่ได้นะขวดใหญ่
เออทำไมเก็บไม่ได้
เมื่อไหร่เราจะออกจากที่นี่วะ
นั่นดิ
แม่งหลอนเหลือเกิน
ดูดูบนหัวด้วยมีเปล่า ไม่มี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห อืม อืมหัวแตกไปสิ
ไหนวะ
กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหไม่วับ
โอ้ ไอ้เวนเอ้ยเต็มหน้ากูเลยตกใจหมด เลือดเหลือเก้าสามมันเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหมาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้ามันจะโผล่ จะโผล่มาอย่างนี้นะ เฮ้ยข้างในมีอะไรวะ
ข้างในมีของครับอืม
อืม
ตายซะ
นี่เรียกได้ว่ามาทีที
จะถีบไปนะ เออเก็บได้แล้ว เฮ้ยเสียงใครวะเหี้ยหลอนว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โอ้
ไอ้พวกไอ้พวกที่มันใช้กระสุนที่มันใช้ช็อตกันไง โอ้โหเป็นฝูงเลย
ตายซะ
ไอ้พวกนี้ดอกกระสุนปืนพี่วะ
โอเค
ตรงนี้เลือดตรงนี้เลือด เสียงใครวะ
ใครมึง
นี่ไงเป็นฝูง
ตายซะไอเวน
โอ้โห มีเป็นกองร้อยฮะเรียกได้ว่ากองร้อย
กองร้อยเหรอกองร้อยเหรอฮะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
หวัดดีหวัดดีสวัสดี
ตอนนี้ฮะไม่มีชีวิตไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยแล้วเต็มร้อยห้าสิบ
เกินร้อย
อือหือไอ้เหี้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้มันยิงมามันยิงมา
นู่นนู่นนู่น อุ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมว่าใช้ปืนพกปืนพกเราจะแม่นกว่า
ไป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 
ลองเคลื่อนที่แบบวิธีการโผล่ฮะ มันยิงเข้าเต็มหน้าเลยวิธีการโผล่ มีแมงมุมด้วย
อืม
อะไรเหลืองๆวะเนี่ย ออกกระสุนกระสุน
กระสุนกระสุน หมดยัง
นี่ยังไม่หมด
สวัสด
อืมไอ้เหี้ยตีกใจ โอ้ยโนโนโนนัวนัว
โอ้แม่งเยอะแม่งเยอะ อืม
ตรงนี้เลือดตรงนี้เลือด
ตายซ้ายเวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม
โอ้โห reload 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 reload
นี่ตรงนี้เก็บยังเนี่ยตรงนี้เก็บยัง
reload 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 นี่เนี่ยมึง
เดี๋ยวข้างหลังนี่เก็บยัง
ไหนครับ
น่ะข้างหลัง
ยังเลย โอเคได้ละ
ผมเดินเข้ามาแล้วนะ
เกราะเกราะเกราะ ได้แล้ว
โอ้โหเยอะว่ะ
ไหนไหน
เยอะเยอะไปแล้ว
เยอะเหรอ เยอะเหรอฮะ เยอะเหรอยิงเฉียวๆยังตายอ่ะ
เยอะๆแต่
โอ้ยแล้วใครยิง
แสดงว่า แสดงว่าอย่างกับไม้จิ้มฟันเลย ได้ยินเสียงแมงมุมว่ะ
ใช่ได้ยินเสียง
ไม่ใช่แมงมุมและแมงยิงมาเต็มหน้าเลย
มีปืนอยู่ตรงนี้ด้วย หมดยัง
เก็บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอากรอบแป๊บ กรอบตรงนี้ยังไม่ได้เอา อ่าแปดสิบครับ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไหน
อะไรผงดำๆหล่นลงมาเนี่ย
เอ่อ
ไม่รู้ไปดีกว่า
คงเป็นรังแคใครป่ะครับ
รังแค รังแคมันสีขาว
อ๋อ
ข้างหลังข้างหลัง ตรงนี้ก็เกาะนะ
อ่า ไปครับถึงน่าจะถึงบอสแล้วล่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มีบอสแล้วเหรอ
เนี่ยแหละ นี่ไง
ตัวอะไรวะเนี่ย
อืม
แต่บอกแม่งอยู่น่าเกลียดมากบอสเหรอ
ใช่ใช่โอ้โห
บอสใช่ไหม บอสอุ้ยแม่งยิงปืนได้ด้วย
อืม
อือหือ ดีนะเรามากันสองคนมีตัวล่อ
เอ้ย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 แล้วทำไมกูออกมาอย่างนี้
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม อืม
เราต้องอยู่กันคนละฝั่งคนละฝั่ง
อืม แววอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบโดนตบ โล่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  มอบ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหถ้ามึงจะยิงขนาดนี้นะ
อืม ยิงขนาดนี้เหรอ
เออมามาเล่นซ่อนแอบเล่นซ่อนแอบเล่นไล่จับกันไหม
ยิงขนาดนี้เหรอ โอ้โอ้ reload reload ใจเย็น reload reload นะบอกว่า
โอ้โอ้เดี๋ยวหลบหลบหลบครับ
บอก บอกว่า reload
เออ
ใจเย็นเย็น
โอ้ผมจะเอาผมเอาค้อนไปทุบมันทำไมวะ
ใจเย็นเย็น อาจจะ
Oh, that's gotta sting.
ไม่เป็นศพละ
โอเคตายโหงมาแล้วโอ้
เดี๋ยวจบพักนี้เราพักกันก่อนไหมโอ้โหอะไรวะอือหืออือหืออือหือ
อะไรวะเนี่ย อืม
จบพักนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้พักหน้าดีกว่า
ใช่ใช่
ไว้ไว้อัดวันอื่น
เอ
โอเคฮะ
อ่า
จบแล้ว ก็ ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับผมนะฮะ
ฮะ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
ครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วย
ใครใครชอบก็ขอเข้ามาได้ ไปครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ